โอเคครับท่านผู้ชม ตอนนี้ เราสองคนว่าจะไปเดินเล่นข้างล่างนะครับ ว่า ชาวบ้านชาวช่อง ชาวเมืองเขาเป็นยังไงครับ หกโมงพอดีเลยยืนตรงก่อนเฮ้ย ยืนตรง ชาติกันครับ ให้ดูอะไร ข้างล่างมีพวกเด็กน้อยอะไรวิ่งเล่นเต็มเลย แล้วเขาก็มองมาครับ มองมาตอน ลุงแก้ผ้าเห็นแต่หำใหญ่ๆหำน้อยๆยาวๆเดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินด้วย จะไปเดินเล่นด้วยไม่รู้มีตรงไหนน่าไปก็ไม่รู้เพราะว่าไม่เคยมาเที่ยวบางแสนครับตาลายเหมือนกันนะนี่เป็นบันไดเลื่อนแบบเดินนะครับ นี่ครับต้องเดินเอา เขาน่าจะปิดหรือเปล่าหรือไม่ก็เสีย ตอนนี้เราอยู่ห้าง ห้างอะไรวะห้างแหลมทองหรือเปล่าวะ คนโคตรเยอะ อ้าวลืม ไม่ได้โล กว่าจะหาที่จอดรถได้ประมาณ ครึ่งชั่วโมงครับ น่าจะอยู่ชั้นสาม นี่ครับร้านอะไรนี่ อาจิบังราเมง แต่เราว่าเราจะไปกินก๋วยเตี๋ยวข้างทางดีกว่า ก๋วยเตี๋ยวหน้าห้างน่าจะแซ่บกว่า รถจอดเยอะแต่ทำไมคนข้างในไม่ค่อยเยอะวะ รถโคตรเยอะ กางเกงไงนี่ เออเสื้อผ้าพวกนี้ถูกเลย นี่เราซื้อแบบนี้ดีกว่าครับร้อยห้าสิบบาท นี่ไงสีขาวสวย หาซื้อเสื้อตัวหนึ่งดีกว่าเว้ย ดูไปก่อนเด้อ ที่ไปเดินดูรอบๆก่อน กินไหมครับนี่ มันมันไม่ถูกปากลุงครับ ไปหากินก๋วยเตี๋ยวเรือดีกว่า อันนี้อะไร ยาโยอิโอ้โห เคยกินอยู่ครั้งหนึ่งแพงเหมือนกันอาหารเป็นเซตนะ มีถั่วด้วย มันต้องมีเสื้อผ้าขายอะ เอาไหมนี่ลูกชิ้นปิ้ง เอาไหม เอาสักสองไม้เนาะ
เป็นหมูไหม
เออ สองไม้พอ จิ้มเลยครับ มาครับ บอก เออได้ลูกชิ้นมากินเล่นๆก่อนนะครับ โอ้โห อะไรวะนี่ เจน เสื้อผ้ากับกับข้าว อยู่ด้วยกันเลย เจนแหวนเจน นั่น แหวนเจนนะ นี่ไงครับเค้ก ครับไข่ทาร์ตไข่ เค้กส้ม ถั่วต้มมีทุกที่เลยครับนี่ของโปรดของเราครับ ขาดแต่ส้มนี่ส้มตำมาแล้ว อันนี้เคฟบอก ส้มตำนะครับนี่ครับ โอ้โหของกินเพียบเลยครับ ห้างแห่งนี้ นี่ครับ พวกเราเหมาะกับแบบนี้มากกว่าครับ นี่ มีตั้งหลายร้านเลย เจนเห็นร้านก๋วยเตี๋ยวตรงไหนวะ
บะหมี่
บะหมี่เหรอ อันนี้ตามสั่ง นี่อ่ะนี่ป่ะ เดินไปดูก่อนไหมทางโน้น
ร้านนี้ก็ได้
ร้านนี้เนาะ มาครับ
ก๋วยเตี๋ยวอะไรอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวบะหมี่เกี๊ยวไง
เอาแกงมัด
ตรงไหน
ถูก
เอามีเหรอไป โอเล่งไง เออนี่ก็ได้ ได้อะไรมา ว้าวลูกชิ้น มาแล้วครับ ขอชิมก่อนปรุงนะ โอ้ยจืด จืดมาก มา น้ำตาลไป เอาละ อืม มาสิครับน้ำปลา รู้สึกว่าจะจืดไปนะครับ หน้าโมครับหน้าโม บะหมี่ หกอีกแล้วครับ ใครทำหกวะหมดเกลี้ยง หมดไหม หมด เดี๋ยวเราจะไป หาร้านนั่งดริงสักชั่วโมงหนึ่งครับก่อนเข้าไปนอน ขายอะไรยาย ปลาตะเพียนช่วยซื้อยายหน่อย อันเท่าไหร่ครับ
สี่สิบ
เอาเลย เจน อันนั้นแหละสวย ยายขาย ถึงกี่ทุ่มนี่ยาย
เนี่ยกลับ ดึกหน่อยลูกพรุ่งนี้ยายกลับกลับไปพัทยานู่นยายก็คืนยายนอนคืนไปเล่นนู่น
เอายายไม่นอนบ้านเหรอ
บ้านจ้ะ
ฮะ
บ้านไม่ได้อยู่นี่ลูกบ้านอยู่น้ำห้วยเกตจ้ะ
เอาแล้วยายก็นอนอย่างนี้ทุกวันเลยเหรอ
ไม่นอนอย่างนี้เนี่ยจะพ่อวันมาลูกไม่ได้ทุกวันหรอก
อ๋อครับโชคดีครับยาย โอเคครับตอนนี้เราก็ ทานก๋วยเตี๋ยวอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว จะมาหาร้านนั่งดริงก์ก่อนเข้านอนนะครับ ตอนนี้อยู่เนี่ยครับ หน้าหาดเลย เห็นเห็นมีอยู่ร้านหนึ่งนะ น่านั่งอยู่ โอ้ สาวลาวครับวันนี้ เราจะมาขุนให้สาวลาวร้อยกิโลเร็วๆเลยนะครับ ไปไปดูกันว่าจะเข้าร้านไหนครับ กินอะไร น้ำเปล่า เจนกินขวดเดียวพอแล้ว
ผมรอสักสองเดือนแล้วกันนะ
ทำไมมีตัวพีเลยวะ กินไหมครับ
กรีนไปฉันหน่อยแล้วกันนะ
เจนไม่กินเจนเอาโค้กเหรอ มีโค้กไหมครับโค้กขวดหนึ่ง นี่ครับ เอ้พี่ต้องกินคนเดียวเหรอสามขวดดิ
เปิดให้เลยเหรอ
<laughs> ประสบโชคกินเบียร์ไม่ค่อยได้ด้วย ตอนนี้ประมาณกี่ทุ่มแล้ว ตอนนี้สองทุ่มครึ่งแล้วนะครับ สาวลาวกินโค้กเฉยเลย เดี๋ยวหนูก็ต้องกินเบียร์ ว้าว ว้าว อ่ะ ชน อันนี้ชัดกว่าเยอะเลย เจน กินอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวอยากไปทาแป้งมากเลยตอนนี้ ตอนนี้เราก็อยู่ร้านร้านอะไรเจน แล้ว แล้วหนูกินยาอะไรวะเมื่อกี้หนูไม่ง่วงเหรอ สาวลาวกินเบียร์เฉยโอ้กินโค้กเฉยเลยครับ นี่ลุงต้องกินเบียร์คนเดียวนะครับ ตอนนี้คนเริ่มเยอะแล้ว เราสั่งอะไรบ้างวะ มี มี ปูอัดวาซาบิกับ ยำปลาหมึก เราจะกินสามคนนี้หมดเราก็กลับแล้วครับ พรุ่งนี้มีธุระแต่เช้าอีก กินอีกแล้วเหรอ โหดจริง ร้าน Warp ไม่รู้อ่านถูกไหมเด้อ อันนี้ยำปลาหมึกครับ อันนั้นปูอัดวาซาบิ วาซาบิ อยู่ติดถนนเลย นี่ถนน
เธอเท่านั้นที่เคย ช่วยชีวิตของฉันน่าฉุกเฉิน ตั้งแต่ได้เจอเธอ No ขอบคุณสวยสวย ให้เราได้เจอกันขอบคุณคน ที่ทำให้ฉันได้พบเธอ เราพูดปล่อย ปล่อยให้เธอไปดีกว่าเราได้สักอย่าง แล้วมันจะผ่านไปด้วยดี แล้วใจ หัวเราะหลังครั้งฉันฉันไปอีกครั้งที่ผ่านมา ตั้งแต่ได้พบเธอนั้นเป็นจริงกับความฝัน
เอ้า หายไปไหนวะ
เกิดขึ้นที่เป็นเธอตั้งนาน รอ ฉันอยากจะอยู่ด้วย
ร้องไม่เป็นตอนนี้ก็เคลิ้มแล้วครับเดี๋ยวก็จะกลับแล้วนะครับก็ฝาก
ตั้งแต่วินาทีที่ เธอ
กดไลค์
ไม่ได้
กดติดตามดีกว่ากดติดตามลุงหนวดให้ถึงสองร้อยนะครับ
แล้ว ก็เอา เปิดหัวใจ
แล้วก็
ช่วยกันเอา
เราก็จะ เราก็จะไปทุกที่ครับ
ชีวิตอยู่กับคนนี้
ไป
เอาไว้ความจะดี
หา
แค่ไหน
ความแปลกใหม่
เอา หยุดหยุดความรักของหัวใจ
ให้ท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชม
เรา
ไม่รู้ว่าได้ยินไหมแต่ก็ฝากฝากด้วยนะครับฝากด้วย ฝากก่อน เดี๋ยวขอปิดคลิปก่อนเดี๋ยวเมาแล้วปิดไม่ได้นะครับ ครับขอบคุณมากนะครับที่รับชมนะครับ
ฉันนั้นรู้ทันที แต่รักกันคือ นี่คือความโชคดี
ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับฝากช่องลุงหนวดด้วยนะครับ